แม่ผมเข้ามาดูด้วยไปวันนี้แม่ผมหน่อย
สวัสดีแม่ต้นด้วยนะคะสวัสดีครับ
คะคะ
อะไร เมื่อวานเมื่อวานที่ผมเจอแม่อยู่สนามบอลผมก็สวัสดีครับแม่ก็ไม่ว่าอะไรนะ
แม่ผมชอบคุณพูดเพราะ
ผมก็ครับแม่ผมไม่ได้
จำจำตอนเราไลฟ์จำจำตอนเราไลฟ์แรกๆได้ไหมห้องเสื้อตอนนั้นนะ
อ่า
พ่อผมเข้ามานะผมบอกเลยว่าครอบครัวเขาชอบคนพูดเพราะคุณเป็นผู้หญิงคุณให้เกียรติให้เกียรติเขาหน่อย ให้เกียรติเขาหน่อยนิดนึง
เอ้า แล้วเวลาถ้า
แม่แม่ผมเป็นคนคิดมากด้วยสิเขาเนี่ย ถ้าพูดเรามาเถียงกันเงี้ยแกไม่ไม่พอใจเนี่ย เราจะเครียดหน่อยใจได้ไหม
เอ้า แล้วจะคิดมากว่าเนี่ย เอาไปยังวะเนี่ย
คิดมากเลยยันแม่แล้วเครียด
ไอ้จังไงนอกวะเนี่ย
ค้าค้าสักหนึ่งคำเลยให้แม่ผมหน่อย แกชอบแกชอบคนพูดเพราะ
แม่คุณออกไปแล้วมั้ง
ยังไม่ออก
ออกไปแล้ว
เอาดีๆดี ขอบคุณไอ้สวัสดีค่ะแม่แค่นั้นแค่นั้นจบเลยแม่ผมไม่บ่แม่นคนลำเลียงลำไร
แม่คุณไม่ลำลีลำไรหรอก
เอาเร็วๆพอดีคำเดียวเลยคำเดียวเลยเดี๋ยว
เออ
คิดมากแล้วแม่แต่ว่า
โอ๊ย สวัสดีสวัสดีคุณแม่ต้นด้วยนะนะนะคะ
เออนี่โอ้ยแม่ ขอบคุณมากนะ แม่ผมเนี่ย
อันนี้คือ
ผม
แม่แม่หาย
มันยกเขาอกมันยกเขาออกจากอกแล้ว
อ๋อคือรู้สึกดีขึ้น
ครับแม่เป็นคนชอบชอบให้ให้คุณพูดเพราะไงอย่างเงี้ย
ผมรู้แล้วว่าแม่คุณไม่ลำลีลำไรหรอก <laughs>